เกษตรกรเนี่ยเขาได้ราคาที่เป็นธรรมไหม เพราะเรามองเรื่องของความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ถ้าเราสามารถโชว์ข้อมูลพวกนี้ครับให้กับลูกค้าปลายทางได้ โดยใช้เครื่องมือของเราครับเป็นตัวช่วยเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยให้กับสินค้าข้าวไทยได้ครับ การรับซื้อคนที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงสีผู้ส่งออกเนี่ยวิธีการรับซื้อของเขาเนี่ยยังดูด้วยเรื่องของการใช้สายตาดูเป็นหลักตัวอย่างเช่นการซื้อข้าวของโรงสีครับเราจะดูพิจารณาอยู่3ปัจจัยเนาะปัจจัยแรกคือการเอาข้าวที่ได้จากเกษตรกรเนี่ยมากระเทาะดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์การแตกหักของข้าวอันที่2เนี่ยเราดูเรื่องของความชื้นครับอันที่3ปัจจัยที่สำคัญครับคือเรื่องของพันธุ์ข้าวการดูในเรื่องของพันธุ์ข้าวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาใช้การดูด้วยตากับมีวิธีในการดูในเรื่องของการใช้เคมีกับการต้มกดกระจกรวมไปถึงการส่งตรวจสอบ DNA การตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นการต้มกดกระจกหรือการส่งเคมีเนี่ยมาใช้ระยะเวลาตรวจสอบที่นานทำให้ผู้รับซื้อเนี่ยอย่างโรงสีเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตาในการสังเกตทั่วไปการใช้สายตาคนในการตรวจสอบเนี่ยครับหนึ่งคือถ้ามีพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่เนี่ยที่มันเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงได้ทันมันอาจจะเกิดโอกาสทำให้การค้าเนี่ยมันไม่เป็นธรรมเกษตรกรอาจจะมีการเอาพันธุ์ข้าวที่ไม่รู้จักมาขายให้กับโรงสีแล้วอ้างว่าเป็นข้าวที่มูลค่าสูงมันไม่ได้มีอะไรการันตีมายืนยันได้ว่าสิ่งที่เราตัดสินมันใช่จริงๆ
ณ ปัจจุบันเราตรวจสายพันธุ์มะลิได้ หอมปทุมได้ กข79 แล้วก็กข6 เราสามารถแยกแยะสายพันธุ์ปลอมปนอื่นๆ ออกจาก 4 สายพันธุ์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งหลักการวิธีการทำงานของตัวโปรแกรม หรือว่าตัวปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้ครับ เราใช้อุปกรณ์ทั้งหมด 2 อย่าง ก็คือใช้สแกนเนอร์ที่ทางเราได้ดัดแปลงให้สแกนข้าวได้เรียบร้อยแล้ว กับใช้คอมพิวเตอร์เครื่องใดก็ได้นะครับที่ต่ออินเทอร์เน็ต ขอแค่มีอุปกรณ์แค่ 2 อย่างนี้ก็สามารถใช้โปรแกรมของเราได้อย่างง่ายดายนะครับ โมเดลที่เราตรวจก็คือข้าวหอมมะลิมีจำนวนทั้งหมด 393 เมล็ดนะครับ 98.47% น่ะคือข้าวหอมมะลิ ข้าวพันธุ์อื่นปะปนคือ 1.53% อันนี้ก็คือจะบอกมาอย่างละเอียดชัดเจน แล้วก็จะบอกด้วยในรูปภาพว่าเม็ดไหนคือมะลิ เม็ดไหนคือไม่ใช่มะลิ เม็ดสีแดงก็คืออาจจะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ อันนี้เราก็ตัดทิ้งเขาเรียกเมล็ดลีบ เมล็ดดำ เมล็ดแดง อันนี้เราตัดทิ้งเป็นปลอมปนทั้งหมด ก็คือเมล็ดที่ไม่ได้คุณภาพ วิธีการที่ AI ดูอะครับ เราไม่ได้ดูทั้งรูปภาพทีเดียว แต่ว่าวิธีการประมวลผลน่ะคือเราประมวลผลลายเมล็ด จะสังเกตว่าในแต่ละรูปที่เราสแกนเข้าไปอะระดับขนก็ยังเห็น ระดับเชฟลายที่อยู่บนเมล็ด หัวกับหางเราเห็นได้ชัด เห็นชัดกว่าสายตาคนประมาณ 4 เท่า แล้วเวลามันประมวลผลหรือวิเคราะห์ก็คือมันวิเคราะห์เปรียบเทียบกับฐานข้อมูลที่มันมีอัตลักษณ์ของมะลิมากกว่าหลายล้านเมล็ดอยู่แล้ว เราให้มันทำความเข้าใจอัตลักษณ์ของมะลิ ทำไมเราถึงเรียกว่าอัตลักษณ์ เพราะว่าเวลามันประมวลผลน่ะมันดูมากกว่า 1 ปัจจัย เกณฑ์การรับณปัจจุบันที่หน่วยงานรัฐบาลกำหนดนะครับก็คือเกณฑ์การรับอยู่ต้องมีความเพียวมากกว่า 92% ขึ้นไปมีโควต้าให้ปลอมปนได้ถึงแค่ 8% เท่านั้นเพราะฉะนั้นหลักการหลักเกณฑ์ในการรับซื้อรับขายอยู่ที่ประมาณ 92% อยู่แล้วครับถ้าสมมุติว่าเราเกิน 92% ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นตามหรือว่าอาจจะเป็นราคาที่อยู่ในตลาดณตอนนั้นแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 92% ก็อาจจะมีการตัดราคากันบ้างตามคุณภาพของข้าวณปัจจุบันก็คือสามารถบอกได้ว่าใช่ไม่ใช่ได้4สายพันธุ์ก็คือหอมมะลิหอมปทุมกข79แล้วก็กข6ครับที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้แค่โรงสีอย่างเดียวณปัจจุบันเรามีลูกค้ากลุ่มอื่นหลายๆกลุ่มเหมือนกันที่สนใจเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองกลุ่มโรงสีที่เป็นกลุ่มหลักของเราอยู่แล้วพ่อค้าข้าวท่าข้าวหรือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมข้าวที่มีการรับซื้อรับขายข้าวเปลือกย่อมเป็นเครื่องมือช่วยเหลือที่ดีให้กับพวกเขาได้ทั้งหมดครับ
เกษตรกรเนี่ยเขาได้ราคาที่เป็นธรรมไหม เพราะเรามองเรื่องของความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ถ้าเราสามารถโชว์ข้อมูลพวกนี้ครับให้กับลูกค้าปลายทางได้ โดยใช้เครื่องมือของเราครับเป็นตัวช่วยเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยให้กับสินค้าข้าวไทยได้ครับ ถามว่าแตกต่างจากคู่แข่งยังไงบ้าง แน่นอนครับว่ามันจะทำให้สินค้าข้าวไทยเนี่ยมีความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ตรงกับ demand ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าสร้างจุดได้เปรียบทางด้านการแข่งขันให้กับข้าวไทย